ฮัลโหลทุกคนฮิว <laughs> วันนี้วันพุธร้านหยุดนะคะ พี่เบิ้มก็เลยมาวัดเขาตะแบก
ขับต่อไปอีก1 กิโลเมตร
ไม่รู้เหมือนกันนะ ฟ้าสวยดีว่ะ
คุณมาถึงแล้ว
วิวสวยมาก ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปสะพานกระจกนะคะ นี่สะพานกระจกอยู่ไกลๆนู่นเห็นไหม ใช่ไหม นี่กำลังจะขึ้นไปนะคะ เรากำลังเดินขึ้นไปนะคะ โอ้ ไปค่ะ โอ้ค่อนข้างชันนิดนึงนะคะ หอบแดกแล้วนะคะ ตอนนี้ใครมาแนะนำให้ใส่รองเท้าผ้าใบนะคะ และนี้พอเรามองหันกลับมาทางที่เราเดินมานะคะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ต้องเกาะราวไปแล้วนะคะ อันนี้นะคะ เราเห็นกิ่งไม้ที่โน้มนะคะ เราจะเก็บ
ขึ้นวันค่ะ
กิ่งไม้นะคะ ไปตามทำตาม ความเชื่อ
เพอร์ซาด้าค่ะ
แบบโบราณนะคะ
เพอร์ซาด้า
อันนี้นะคะ ก็จะมาค้ำไว้แบบนี้ใช่ไหม ค้ำไว้ <coughs> ทำไว้แบบนี้ โบราณมีความเชื่อว่ายังไงนะคะ จะได้ ค้ำชู จะได้ค้ำชู ตัวเอง <laughs> ไป ไอ้ลูกแดงๆนี่เขาเรียกว่าต้นอะไรใครรู้บ้าง โอ้ ขึ้นไปอีกนะคะ <laughs> หอบแดกแล้ว วันนี้ไม่มีแดดนะคะ ลมลื่นมาก หินตามธรรมชาติสวยมาก มีผีเสื้อด้วย ฮั่นแน่ ขึ้นมาบนนี้ก็ยังมีร่องรอยของแป้งนะจ๊ะ พักก่อน แม่บอกให้เธอพักก่อน โอ้ย โอ้ย เริ่มเห็นโบสถ์แล้วนะคะ
ขึ้นจากตรงนู้นแล้วมา
ทางไปสะพานกระจก ขาลงก็จะสบายๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราดูพี่เขาวางกันนะคะ โอ้ <laughs> อันนี้เขาค้ำแบบที่เบิ้มค้ำ ตอนขาขึ้นนะคะ เหนื่อยใจ ทางไปซื้อตั๋วนะคะ อันนี้เขาคิดไว้ให้แล้วนะคะ แบบเหนื่อยๆมาก็นั่งพักก่อน นี่จุดจำหน่ายบัตรนะคะ ได้บัตรมาแล้ว นี่ไม่ได้ให้หวยนะคะ ให้ไปก็เลขอั้นนะคะ อั้นทั้งปีนะคะ เลขนี้
ทำใจวะ
เราจะเข้าแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นวิวตอนที่เรามานะ สะพานตรงนู้น ก็จะถอดใส่ถุงสวมรองเท้านะคะ ข้างหนึ่งนะคะไปค่ะ
ความสูงมัน
มันไม่อ่านแล้ว
ระดับก็ไม่ได้มัน
มันพังแล้ว โอ้ยมองเห็นถนนไกลๆด้วยนะคะ สะพานกระจกนะคะ คนก็มาถ่ายรูปกันนะคะ มันก็เสียวๆดีนะคะ คนเยอะนะคะ อันนี้เขาก็ยังไม่ได้เปิดเป็นทางการนะคะ เปิดจริงๆวันที่ 5 ธันวาคมนะคะ แต่วันนี้คนก็เริ่มเยอะแล้วนะคะ เปิดได้ 2 วัน เห็นดอกไม้เหลืองๆข้างล่างด้วยนะคะ
จากนั้นก็ใช้
อ้อย
เป็นไงฮะ
ตอนก้มลงไปก็จะวิววิวนิดนึงนะคะ
ลงมาแล้ว
ก็จะวิววิวนิดนึงนะคะ คืนนะคะ
หลังนู้นหลังนู้น
วิวสวยๆจากข้างบน ตรงนี้ก็เป็นสะพานธรรมดานะคะ ก็จะเป็นทางธรรมดานะคะ ทางกระจกเนี่ยมีแค่ 50 เมตรนะคะ ทางลงตรงทางออกนะคะ มองเห็นถนนเส้น 331 ด้วยนะคะ วัดเขาตะแบกได้ดำเนินการขออนุญาตลงแล้วนะคะ ตอนลงมันก็จะคึกๆหน่อยนะคะ ตอนขึ้นมาก็จะอิดโอยนิดนึง นี่ไง นี่ เนี่ยเดี๋ยวก็โดนปิดอีกเนี่ย เขาเพิ่งเปิดไม่ทันไรนะ มือบอลมากันอีกแล้ว เดี๋ยวก็โดนปิดอีก มันเขียนอะไรกันก็ไม่รู้ ทางลงเริ่มเห็นสะพานตอนที่เรามาแล้วนะคะ นี่ทางลงจะเห็นสะพานตอนที่เราเดินมานะคะ เห็นสะพานตอนที่ขามาชัดมากเลยนะคะ วิวสวยด้วย ขาลงนะคะ ทางลงลงมานะคะ ตรงนี้เขาก็กำลังหล่อพระกันอยู่นะคะ กำลังหล่อพระเลย วันนี้ไม่มีแดดนะคะ โชคดีมากๆเลย ก่อนกลับนะคะ นี่คือต้นสาละนะคะ นี่ต้นสาละนะคะ เป็นต้นไม้ที่พระพุทธเจ้าประสูติใต้ต้นสาละ กลับแล้ว